สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับกรณีนักวิชาการการเงินและบัญชียักยอกเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดบุคลากรทางการแพทย์พร้อมกับชี้แจงตัวเลขจริงคือ แปดแสน กว่าบาทไม่ใช่ สิบสอง ล้านตามที่มีกระแสข่าวครับ ขออภัยนะครับ แปด ล้านกว่าบาทนะครับ นายปริญญานาคปุณณบุตรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีนักวิชาการการเงินและบัญชียักยอกเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งจากการตรวจสอบพบเงินหาย แปดล้านหกแสน บาทไม่ใช่ สิบสอง ล้านบาทเศษตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้
เขาเรียกว่าเป็นการตรวจสอบอะไรเบื้องต้น
โดยแบ่งเป็น ค่าเสี่ยงภัยโควิด สามล้านเจ็ดแสน บาท ส่วนที่เหลืออยู่ในหมวดค่าใช้จ่ายอื่นๆ ทั้งนี้ได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา สอง ชุดนะครับก็คือคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อดูรายละเอียดการทุจริต และคณะกรรมการดำเนินการตรวจสอบความผิดทางละเมิดเพื่อดูความผิดของผู้ที่เกี่ยวข้องทางวินัย โดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ครับ